เรียกได้ว่าสถานะหัวใจของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกก็โสด 100% ค่ะ หลังจากได้เลิกราจบความสัมพันธ์กับนายณภัทรไปแล้ว เมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ถึงจะลดสถานะเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น แต่เขาสองคนก็ยังไม่เคยคุยไปมาหาสู่กันอีกเลย นับตั้งแต่นั้นมาค่ะ ก็อาจจะเป็นการสิ้นสุดทางแฟน ไม่หวนกลับมาเป็นเพื่อนกันจริงๆแล้ว แต่ชีวิตก็ต้องเดินต่อไปค่ะ ล่าสุดแฟนๆ ก็จับสังเกตเห็นว่าใบเฟิร์นทำไมช่วงนี้ดูหน้าตาสดใสขึ้นมาก แถมยังดูสวยวันสวยคืนอีกด้วย จนมีเพื่อนๆแซวว่าแต่งตัวสวยมีหนุ่มเข้ามาจีบหรือเปล่า และได้มีแฟนๆตอบกลับไปว่าน่าจะมีหนุ่มเข้ามาใหม่เร็วๆนี้ คราวนี้แฟนๆก็สงสัยใหญ่เลยนะคะว่าหนุ่มคนใหม่ของใบเฟิร์นจะเป็นใคร ซึ่งก็ดูเหมือนว่ามติจะเป็นเอกฉันท์มากเวอร์ค่ะ เพราะทุกสายตาก็พุ่งเป้าไปที่นักแสดงหนุ่มเจษ เจษฎ์พิพัฒที่ได้บทบาทเป็นมนตราสามีคนที่ 5 ของทองที่รับบทโดยใบเฟิร์น ซึ่งต้องบอกเลยว่าทั้งคู่แสดงได้ดีมาก เคมีดูเข้ากันแบบสุดๆ จนตอนนี้แฟนๆหลายคนจึงรอรุ้นรอเชียร์ให้เจษและใบเฟิร์นเป็นคู่กันจริงๆนอกจอค่ะสำหรับแอดมินก็มองว่าเรื่องนี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นอยู่นะคะ เพราะโสดด้วยกันทั้งคู่ คราวนี้แอดก็ต้องย้อนไทม์ไลน์กันเลยสิคะว่าคู่นี้เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน ก็อันนี้ไม่ทราบนะคะว่าเป็นใคร ที่มีข่าวลือจากเพจเจ๊มอย108ว่าใบเฟิร์นเลิกกับนาย มีไฮโซหนุ่มคนหนึ่งรอจีบใบเฟิร์นอยู่ ซึ่งหนุ่มเจษก็นับเป็นไฮโซคนหนึ่งได้เลยนะคะ เพราะเป็นถึงทายาทตลาดดังย่านรังสิต และยังมีข่าวลืออีกว่าคู่นี้กุ๊กกิ๊กกันในกองถ่าย ในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นการคุยกันถูกคอ หรือเกินเลยอันนี้ก็ไม่ทราบได้นะคะ นอกจากนั้นในพิธีบวงสรวงละครทองประกายแสดก็ชัดเจนมากค่ะ ก็จะได้เห็นโมเมนต์ที่ทั้งคู่ดูสนิทสนมกันอีกด้วย มีทั้งกระซิบกระซาบกันและยิ้มให้กันอีก ก็อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นมาก เพราะดูเคมีเข้ากันทั้งในจอและนอกจอเลย งานนี้ถ้าใบเฟิร์น move on แบบ 100% แล้ว แอดมินก็พร้อม move ตามค่ะ ตอนนี้ก็ขอขึ้นเรือใบเฟิร์นเจษเลยด้วยกันนะคะ รอรุ้นความคืบหน้าของความสัมพันธ์ของเขาทั้งคู่ และรอรุ้นให้ทั้งคู่มีละครคู่กันอีกรอบด้วยค่ะ